สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับประชาชนทั่วไป ผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบประกันสังคมทุกๆคนทุกๆมาตราที่อยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครสามารถลงทะเบียนจองวันรับการฉีดวัคซีนได้แล้วนะครับ ซึ่งช่องทางการลงทะเบียนสะดวกง่ายรวดเร็วผ่านการจองได้หลายๆช่องทางซึ่งแต่ละช่องทางสามารถการจองลงทะเบียนวัคซีนได้หมด พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์เป็นกระแสสังคมปัจจุบันที่ประชาชนทั่วไปติดตามให้ความสนใจ และที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันล่าสุดอย่างต่อเนื่อง สำหรับวิธีการลงทะเบียนจองรับวันฉีดวัคซีนในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร วันนี้เปิดให้ประชาชนทั่วไป ผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบประกันสังคม ได้ทำการจองลงทะเบียนรับนัดฉีดวัคซีนวันแรกผ่านทางเว็บไซต์ www.thairuamjai.com ผ่านร้านค้าสะดวกซื้อ และผ่านแอปเป๋าตัง ซึ่งหลายๆคนก็คงได้ลงทะเบียนกันไปแล้วนะครับและยังมีอีกหลายคนที่ต้องการจะลงทะเบียนจองรับการฉีดวัคซีนซึ่งสามารถเลือกช่องทางได้ตามที่สะดวก ซึ่งทางช่อง YouTube HR Channel ก็ได้ทำการนำเสนอข่าวนี้ไปแล้วนั้น ซึ่งช่องทางที่ประชาชนทั่วไป ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ไม่เป็น ซึ่งช่องทางที่ง่ายและสะดวกที่สุดก็คือการลงทะเบียนผ่านทางร้านค้าสะดวกซื้อนั่นเองนะครับ วันนี้ทางช่อง YouTube HR Channel จะขอนำเสนอช่องทางการจองรับวัคซีนผ่านร้านค้าสะดวกซื้อกันนะครับมาดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารจัดทำคลิปในครั้งต่อไปก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมมารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับการจองวัคซีนผ่านร้านค้าสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นเปิด 3,314 สาขา Family Mart Tops Mini Big C ทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานคร เปิดรับลงทะเบียนการฉีดวัคซีนแล้วนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 ตั้งแต่เที่ยงวันหรือเวลา 12.00 น.เป็นต้นไป ถึงวันที่ 7 มิถุนายน 2564 เท่านั้น เพียงแค่เตรียมบัตรประจำตัวประชาชน และโทรศัพท์มือถือทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ ที่สามารถติดต่อกลับได้ ซึ่งสำหรับกรุงเทพมหานคร และหอการค้าไทยได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายขยายช่องทาง กระจายวัคซีนเป็นทางเลือกให้กับคนไทยได้ทำการลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด 2019 ในโครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย ผ่านเว็บไซต์ www.thairuamjai.com เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทั่วไป ผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบประกันสังคมทุกมาตรา ที่อาศัยอยู่ หรือทำงานพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานคร ที่มีอายุระหว่าง 18 ปี ถึง 59 ปี ไม่อยู่ในกลุ่ม 7 โรคเสี่ยง ให้ได้รับการจองวัคซีน และได้รับการฉีดวัคซีนโควิด 2019 นอกโรงพยาบาลได้แล้วนะครับ ซึ่งทางด้านนายวิชัย จันจริยากุล กรรมการผู้จัดการ บริษัทจำกัดมหาชน CPO กล่าวว่าขณะนี้ได้เตรียมพนักงานที่จะให้คำแนะนำและช่วยเหลือ ตลอดจนอุปกรณ์ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทั้ง 3,314 สาขา ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทันที ที่ระบบเปิดให้สามารถลงทะเบียนได้ในวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 ตั้งแต่ 12.00 น.เป็นต้นไป ส่วนในวันต่อๆไป จะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 08.30 น.ถึง 18.00 น.เท่านั้น ซึ่งสำหรับประชาชนทั่วไป ผู้ประกันตนที่จะมาทำการลงทะเบียนที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นหรือ Family Mart Tops Supermarket Mini Big C จะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง และต้องมีโทรศัพท์มือถือรุ่นใดก็ได้ เน้นนะครับ มีโทรศัพท์มือถือรุ่นใดก็ได้ที่สามารถติดต่อได้ มาแจ้งพนักงาน เพื่อช่วยดำเนินการตามขั้นตอน ผ่านระบบ ซึ่งพนักงานจะดำเนินการให้ดังต่อไปนี้ เข้าสู่ระบบไทยร่วมใจ ตรวจสอบหลักเกณฑ์เงื่อนไข กดให้ความยินยอม ระบุรายละเอียดข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อรับการจัดสรรวัคซีน ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล ระบบจะส่ง OTP ไปยังหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ใช้ในการลงทะเบียน กรอกรหัส OTP 6 หลัก เพื่อให้ระบบยืนยันการรับข้อมูล หลังได้รับข้อมูลจาก SMS ยืนยันข้อมูลแล้ว ให้ทำการเข้าจองนัดหมายวัคซีน ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล ซึ่งสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนหมายเลข 1516 ย้ำนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนหมายเลข 1516 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าเป็นต้นไป จนถึง 2 ทุ่มของทุกๆวัน และหากสะดวกรับฉีดวัคซีนที่ไหน แจ้งให้กับทางร้านค้าสะดวกซื้อที่ได้ทำการลงทะเบียนให้ เพื่อที่จะได้ลงสถานที่ที่ให้ท่านได้ตามภาพตามตัวอย่างกันนะครับ เช่น หากท่านอยู่ในเขตพื้นที่บางแค บางบอน หนองแขม ท่านสามารถเลือกเดอะมอลล์บางแค หรือสามารถเลือกบิ๊กซีบางบอนเป็นต้นนะครับ ซึ่งหากลงจองช่องทางไหนที่สะดวกก็เลือกได้เลยนะครับ หากสะดวกช่องทางแอปเป๋าตังก็ลงจองผ่านช่องทางแอปเป๋าตังได้ สังเกตมุมซ้ายบริการแนะนำจะมีแถบเมนูโครงการไทยร่วมใจ แสดงความประสงค์เพื่อเข้ารับบริการการฉีดวัคซีน เข้าไปทำตามขั้นตอน และหากท่านสะดวก ผ่านการจองวัคซีนผ่าน www.thairuamjai.com ก็สามารถเข้าไปทำตามขั้นตอนได้เลย อย่างไรนะครับ ให้เข้าไปจองกันเยอะๆด้วยนะครับ เพื่อช่วยกันสร้างภูมิคุ้มกันทั้งประเทศกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม